สดใสทั้งครอบครัว แป้ง อรจิรา ฉลองวันเกิดสุดอบอุ่น น้องเลอา อายุครบ สอง ขวบเต็ม เป็นอีกหนึ่งสาวน้อยสุดน่ารักสำหรับน้องเลอาทายาทเพียงคนเดียวของนักแสดงสาวแป้งอรจิรา ที่ล่าสุดทำเอาแฟนคลับโดนตกเพียบ เมื่อทางอินสตาแกรมส่วนตัวของแม่แป้ง ได้ออกมาเผยความน่ารักสดใสของลูกสาว ในงานวันเกิดอายุครบ สอง ขวบเต็ม โดยน้องเลอาได้แต่งตัวน่ารักจัดเต็มทำเอาหลายๆคนเข้ามาชมกันเพียบ ซึ่งในโพสต์นี้แม่แป้งก็ได้ออกมาเขียนคำอวยพรให้ลูกสาวสุดที่รักว่า Happy Birthday My Day อารี ขอให้หนูโตมาเป็นที่รักของทุกคน เป็นคนดีต่อโลกใบนี้ พบเจอแต่คนที่รักและหวังดี ทำให้หนูเป็นคนที่มีความสุขที่สุด หม่ามี้มีความสุขที่สุดเวลาเห็นหนูมีความสุข ขอให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ปรารถนาสิ่งใดที่ดีก็ขอให้สำเร็จ รักลูกที่สุด หม่ามี้ love you บอกเลยว่า ยิ่งโตน้องเลอาก็ยิ่งมีความสวยน่ารักไม่เบาเลยจ้า